หลังจากที่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะที่บริเวณชายแดนช่องบกค่ะก็มีการหารือระหว่างผู้บัญชาการทหารบกของไทยและกัมพูชานะคะได้ข้อสรุปร่วมกัน สาม ข้อด้วยกันค่ะเพื่อยุติความขัดแย้งบริเวณชายแดนช่องบกที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะสามข้อหลักๆก็คือให้ทั้งสองฝ่ายใช้ช่องทางในการพูดคุยผ่าน เจ บี ซี ถอยออกมาฝ่ายละ สองร้อย เมตรจากจุดที่มีข้อพิพาทรวมไปถึงการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างกันค่ะ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองนำคณะเดินทางไปต้อนรับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ก่อนเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเหตุปะทะของฝั่งทหารไทยและกัมพูชาบริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ของเราก็ต้องเตรียมความพร้อมต่อเพราะเราจะหยุด ชะงักเลยก็ก็คงไม่ไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็ ไม่แน่ใจว่าได้ได้รับฟังหรือเปล่าคือตอนที่ไปอยู่ที่มาเลเซียค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับ
ซึ่งทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย
ทุกๆประเทศ ก็ได้คุยกันเรื่องของภาษีสหรัฐเนี่ย
หารือร่วมกันในจุดประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา
ทุกคนก็ได้พูดเหมือนกันว่าตอนนี้ทุกคนอยู่สร้าง
สำหรับการหารือในครั้งนี้ ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ข้อสรุปร่วมกันในสามแนวทาง คุณผู้ชมคะขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันกำลังอธิบายถึงผลการหารือระหว่างผู้บัญชาการทหารบกของทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาวันนี้เปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกร่วมกันนะคะหลังจากที่เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
การหารือในวันนี้ค่ะพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้นำคณะเดินทางไปต้อนรับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ จากนั้นค่ะทั้งสองฝ่ายได้หารือบนโต๊ะเจรจาร่วมกันหาทางออกสำหรับปัญหาจากเหตุการณ์การปะทะกันของทหารไทยและกัมพูชาบริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย หารือร่วมกันที่จุดประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ สำหรับผลจากการหารือที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ข้อสรุปร่วมกันสามแนวทาง คือ หนึ่ง แก้ไขปัญหาเขตแดนในรูปแบบคณะกรรมการปักปันเขตแดนหรือ เจ บี ซี ซึ่งจะเร่งดำเนินการภายในสองสัปดาห์ สอง คือให้กำลังทหารถอยออกจากจุดปะทะสองร้อยเมตรค่ะเพื่อลดการเผชิญหน้า และ สาม ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศร่วมกัน แม่ทัพภาคสองย้ำว่าการเจรจาครั้งนี้ยึดประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเป็นที่ตั้งเพื่อไม่ให้กระทบกับวิถีชีวิตและเศรษฐกิจการค้าตามแนวชายแดนพร้อมยืนยันสถานการณ์ในพื้นที่ไม่มีความตึงเครียด โดยกำชับไปยังผู้บังคับหน่วยในพื้นที่สื่อสารระหว่างกันกับกำลังพลที่อยู่แนวหน้าไม่ให้เกิดการปะทะส่วนในพื้นที่ชายแดนจุดอื่นๆก็ยึดตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ค่ะและขอให้มั่นใจว่าประชาชนทั้งสองประเทศจะไม่มีการปะทะกันตามแนวชายแดน
จากผลการพูดคุยก็ทราบว่าทั้งทั้งสองฝ่าย นะให้ ถอนกำลังไปอยู่ในจุดที่เหมาะสม นะครับเหมาะสมเพื่อที่จะ รอคณะกรรมการปักปันเขตแดนโดยกระทรวงต่างประเทศนะครับจะเป็น จะมีการประชุม เจ บี ซี ต่อไปในห้วงในเร็วๆนี้ภายในไม่เกินสองสัปดาห์ ก็จะมาเจ้าที่ปักปันเขตแดนร่วมกันก็จะมารีบปักปันเพื่อตัดปัญหาในพื้นที่ที่ ในการถือแผนที่ คนละระวางนะครับหรือไม่ตรงกัน นะครับสรุปว่าในปัจจุบันนี้เราเข้าใจกันดีแล้วก็ของกำลังทั้งสองประเทศก็จะจะต้องหาเวลาในการพูดคุยกันแล้วก็ยุติการข้อขัดแย้ง ที่จะนำมาซึ่งการใช้อาวุธซึ่งกันและกันครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับบอกว่าการปะทะกันของทหารไทยและกัมพูชาเกิดจากความเข้าใจผิดในประเด็นพื้นที่พิพาทนะครับแต่ได้มีการพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันแล้วครับโดยยืนยันในหลักการนะครับว่าไม่ต้องการเผชิญหน้าและหลีกเลี่ยงการแตะต้องประเด็นเขตแดนในขณะนี้ครับ ด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับบอกว่าไทยและกัมพูชาเห็นพ้องที่จะพูดคุยนะครับเพื่อคลี่คลายสถานการณ์และเห็นว่าการโพสต์ข้อความของสมเด็จฮุนเซนแค่ต้องการแสดงจุดยืนครับเพื่อปกป้องประเทศแล้วก็ย้ำถึงข้อตกลงไม่ให้เกิดปัญหาขัดแย้งรุนแรงในพื้นที่นะครับ ก่อนที่จะย้ำการเสริมกำลังทหารแค่เป็นหลักเกณฑ์ตามปกติครับ
นะคะ แต่ว่าในระดับผู้นำเองที่คุยกันไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าอะไรที่พร้อม support กันได้ก็ยินดี แล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหากันนะคะอันนี้คือความตั้งใจ
มีเรื่องการ มีเรื่องการเสริมกำลังไหมคะเพราะว่ามีรายงานข่าวว่าทางกัมพูชาพร้อมที่จะเสริมกำลังประชิดแนวชายแดน
อุ้ยจริงๆแล้วมันเป็นหลักเกณฑ์ปกติของแต่ละประเทศอยู่แล้ว ถ้ามีเรื่องที่หนักขึ้นหรือต่อสู้กันมากขึ้นต้องเสริมกำลังอยู่แล้วค่ะ ทั้งสองประเทศ ไม่มีใครปล่อยให้ให้เกิดเรื่องหรอกค่ะ
ไทยก็เช่นเดียวกัน
แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเรื่องที่มันรุนแรงขึ้นก็ต้องเสริมกำลัง แต่ถ้าไม่มีเราพร้อมจบอยู่แล้วค่ะ พร้อมให้มันสงบอยู่แล้ว
ท่านนายกขา
แต่ก็ต้องต้องปกป้องคนของเราด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีการถอยออกจากจุดที่อยู่เผชิญหน้ากันออกมาฝ่ายละสองร้อย สองร้อยเมตร ตอนนี้ก็เป็น สี่ร้อย เมตรนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็คุยกัน ก็ให้ผบทบเขาไปดูสถานที่จริง เพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพูดเรื่องแผนที่เรื่องอะไรมันก็จะยากลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เข้าใจว่าทางฝ่ายเขามีคนเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตอนนี้มันจะมีเรื่องความรู้สึกเรื่องอะไรกันเยอะ ผมเมื่อเมื่อเช้าก็ได้ดูแถลงการของสภานะครับของของของสมาคม นักข่าวนะครับของของของทั้งสองประเทศ ก็ได้เรียกร้องบอกว่าขอให้พยายามอย่าพึ่งทำให้มันบานปลายเพราะทั้งสองฝ่ายคุยกันแล้วก็คิดว่าเราจะเริ่มต้นจากการพยายามที่จะให้เกิดสันติภาพ และไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้น
นายรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศระบุค่ะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยและกัมพูชาได้หารือร่วมกันถึงปัญหาการปะทะกันของทหารไทยและกัมพูชาซึ่งอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศโดยจะใช้ช่องทางการทูตเพื่อลดระดับความขัดแย้งพร้อมทั้งการปักเขตแดนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะจึงต้องใช้เวลาในการเจรจา ขณะที่สมาคมผู้สื่อข่าวกัมพูชาและสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยออกแถลงการร่วมกันเรียกร้องให้สื่อมวลชนของทั้งสองประเทศใช้ความระมัดระวังและงดเว้นการนำเสนอตีพิมพ์หรือแพร่ภาพข้อมูลที่ ไม่มีที่มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดและหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาจะได้รับการแก้ไขอย่างสันติเพื่อป้องกันผลกระทบเชิงลบที่จะส่งผลต่อความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประชาชนและประเทศทั้งไทยและกัมพูชา